ช่องหวยเด็ด 101 สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหัวล่าหวยหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดี ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2569 กันนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ แอดฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ แนวทางตัวล่าหวยหุ้นไทยวันนี้ครับ วันนี้แอดให้ล่าไปที่ 6 นะครับ ชุดเจาะครับวันนี้จัดไป 06 46 96 ล่าเม็ดเดียวเน้นๆวันนี้จัดไปที่ 46 นะครับ พี่ๆผู้ติดตามท่านใดที่ต้องการสนับสนุนช่อง สามารถสมัครมาชิกรายเดือนกับทางช่องได้เลยนะครับ ช่องหวยเด็ด 101 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ